ผมนั่งดูติดตามสถานการณ์ในวันนี้นะครับนะ บางทีก็อยาก หมั่นเขี้ยวนะครับ อยากเข้าไปช่วยเด็กๆนะครับแต่ก็ไม่อยากสะสมนะไม่อยากสะสมคดีเนาะ ก็เราก็เป็นรู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นเป้าหมายนะเพราะว่า เราค่อนข้างเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับคือคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดคนอื่น ดังนั้น คนเหล่านี้นะครับจะต้องถูกสกัดกั้นนะครับเพราะว่าการที่มีคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปร่วมกับม็อบมาเยอะๆเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ผู้คนนะครับที่ติดตาม ตามเข้าไปเยอะอีกนะครับก็ยิ่งทำให้การควบคุมสถานการณ์ลำบากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้นะผมนั่งดูข่าวนะครับ ก็ช่องเดิมนะครับคิดว่าจะปรับปรุงตัวนะครับนะห้องช่องเนชั่วนะครับนะ ก็คือ หลังจากมีการเปลี่ยนทีมงานนะผู้ประกาศนะครับ แล้วก็มีผู้ประกาศชุดใหม่นะครับ ผมก็ลองกลับมาเปิดฟังดูนะ ก็คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ท้ายสุดก็เหมือนเดิมนะ ก็คือยังใส่ร้าย ผู้ชุมนุมนะครับนะ มีการเมื่อกี้นี่มาดูก็มีว่ามีการทำอะไรทำโพลใช่ไหมสำรวจว่า มีคนไม่เห็นด้วยกับม็อบนะ ที่ไปทำลายสถานที่ราชการอะไรพวกนี้ครับซึ่ง เออนะครับ คือนักข่าวพวกนี้นะครับ ก็ยังทำงาน แบบเดิมๆนะวันนี้ ในอดีตที่ผ่านมาทีวีอาจจะมีอยู่ห้าช่อง ใครที่ได้เป็นเจ้าของช่อง ก็จะร่ำรวยนะ มีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน นะเพราะกำไรต่อปีมหาศาลมาก ดังนั้น บรรดาสื่อในประเทศไทยเนี่ย หลายคนก็เลยคิดว่าการเป็นเจ้าของช่องทีวีนะ นั่นคือช่องทางในการ สร้างรายได้ สร้างความร่ำรวยนะครับอย่างมหาศาล นะครับ เมื่อวันหนึ่งนะครับ มีการเปิด ให้มีการ ขอสัมปทานทีวีดาวเทียมใช่ไหมครับ ก็มีคนก็ไปขอสัมปทานกันใหญ่เลยครับ จากแต่เดิมที่มีทีวีอยู่ไม่กี่ช่องตอนนี้ก็มีเยอะมาก ใช่ไหมทีวีมีโอ้โหยี่สิบสามสิบช่องใช่ไหมครับ มันก็เลยถูกการกระจาย นะครับ กระจายรายได้นะครับ แต่เดิมมันมีทีวีอยู่ห้าช่องหกช่องนะแต่ว่าเป็นช่องที่เพื่อการพาณิชย์เพียงแค่สี่ช่องใช่ไหม สามห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม ที่เหลือก็เป็นทีวีที่ไม่ สามารถทำในเชิงพาณิชย์ นั้น มีแค่สี่ช่องนะครับแล้วก็แบ่ง รายได้กันอย่างสนุกสนานใช่ไหมครับ แต่พอวันหนึ่งนะครับนะ มีการเปิดทีวีเยอะแยะมากไปหมดนะ บรรดาคนที่จะซื้อโฆษณาในรายการทีวีก็ก็ต้องกระจัดกระจายใช่ไหม ทีวีที่เคยมีอิทธิพลอย่างเป็นอย่างมากก็เริ่ม เสื่อมถอยลงแล้วก็ มีสื่ออื่นเข้ามาแทนที่เป็นพวกเว็บไซต์เอ่ยพวก โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็สามารถเลือกเป้าหมายได้อีกต่างหากครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า ก็เลยทำให้ทีวี ที่คิดว่าจะรวยนะครับเจ๊งไปเป็นแถบๆใช่ไหมครับ แม้ขนาดช่องหลักที่เคยสร้างกำไรมหาศาลตอนนี้ก็ย่ำแย่นะครับ ใช่ไหมขาดทุนหุ้นตกกันหมดนะ นั้นวันนี้นะทีวีบ้านเราเนี่ย ก็กลายเป็นทีวีเพื่ออะไรครับ เพื่อการ การทำรายการทีวีนะการทำสถานีทีวีเพื่อความร่ำรวยนะ เพื่อความมั่งคั่ง ไม่ได้เป็นการทำเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเป็นสื่อมวลชน เราจะเห็นว่าทีวีหลายๆช่องนะที่เป็นช่องข่าวนะวันนี้ ก็ไม่ได้มีจิตวิญญาณในความเป็นนักข่าวเท่าไหร่ พยายามจะทำยังไงก็ได้เพื่อจะได้มี connection กับบรรดาคนที่มีอำนาจ เพื่อจะได้งบประมาณจากรัฐบาลวันนี้นะลำพัง ถ้าจะรอรายได้จากภาคเอกชนมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ลำบาก ทีวีทุกช่องก็เจ๊ง ใช่ไหมครับขาดรายได้กัน นั้นก็เลยพยายามเอาใจภาครัฐ เพื่อที่จะได้ มีรายได้ เพื่อที่ให้ภาครัฐได้โยนเศษเนื้อมาให้นะ ก็มีการตัดงบประมาณบัตเจ็ตนะในด้านการ พี อาร์ การประชาสัมพันธ์มาให้ เพื่อให้ทีวีเหล่านี้มีรายได้และก็อยู่รอด นั้นจึงไม่แปลกนะครับ นะที่ทีวีเหล่านี้วันนี้ขาดจิตวิญญาณของการเป็นสื่อมวลชนครับ วันนี้ประชาชนต่อสู้นะครับ ต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองครับแต่ ไม่มีทีวีช่องไหนไปทำข่าว นะครับ นะเราจะเห็นแล้ววันนี้นะประชาชนออกมาชุมนุมเรียกร้องนะ แต่ว่าแทบจะไม่มีข่าว สื่อหลักๆแทบจะไม่ให้ความสนใจ นั้นวันนี้ถ้าเราจะติดตามข่าวการชุมนุมเรียกร้องต่างๆเนี่ย เราต้องไปติดตามใน ในสื่อออนไลน์แทนนะ ใช่ไหมครับ ก็เห็นแล้ววันนี้ผมนั่งดูข่าวช่องหนึ่งครับหลังจากที่เขามีการเปลี่ยนตัวทีมผู้ประกาศไปเนี่ยผมนึกว่าเขาจะเริ่มมาอยู่ข้างประชาชนนะ แต่ที่ไหนได้นะมันก็เหมือนเดิมนะ เพียงแค่เปลี่ยนตัวผู้ประกาศเพื่อลดกระแสต่อต้าน ใช่ไหมเพราะมีประชาชนช่วยกันแบนช่องใช่ไหมครับ ก็เลยจะไม่ต้องเปลี่ยนตัวที่ทีมงานผู้ประกาศแต่ชุดใหม่ก็สันดานเหมือนเดิมนะครับ สันดานเหมือนเดิมนะก็คือยังเอาใจ เอาใจรัฐบาล แล้วก็ใส่ร้ายประชาชนนะ นะ เห็นไหม เออแล้ววันนี้นะ บ้านเราเนี่ยการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะ ก็อำนาจเป็นของประชาชน ดังนั้นประชาชนก็ มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็น นะครับโดยการแสดงความเห็นผ่านตัวแทน ซึ่งก็คือบรรดาสส แต่สสไม่ได้ทำหน้าที่ ประชาชนก็เลยต้อง แสดงความเห็นด้วยตัวเองนั้นเวทีประชาชนก็คือ ตามโลกออนไลน์ หรือแม้กระทั่งบนท้องถนนนะครับ นะ อันนี้ก็คือ ความจริงที่เกิดขึ้น แต่ว่านะครับ รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลที่ไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยนะ เป็นรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจแล้วก็พยายามสืบทอดอำนาจเนี่ย ก็ได้มีการแก้ไข แก้กฎหมาย ให้การชุมนุมของประชาชนกลายเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย พยายามสร้างเงื่อนไขต่างๆนานาให้การชุมนุมเป็นเรื่องที่ ทำได้ยากขึ้น นะครับ นะ นั้นเมื่อประชาชนทำอะไรไม่ได้นะ ก็ต้องมีการแสดงออกการเนี่ยวันนี้นะครับอย่างที่ประชาชนไปแสดงออก เพราะเขาเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องการ นะครับ นะแต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลทั้งที่รัฐบาลเนี่ยควรจะทำตามความต้องการของประชาชน แต่เขาไม่ได้ทำ ใช่ไหมครับประชาชนก็ต้องเพิ่มความกดดัน นะไม่ว่าจะเป็นการเผารูปเผาเลิบอะไรก็แล้วแต่นะครับการชุมนุมการปิดล้อมต่างๆนานานะ ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้าไม่กดดันคุณก็ไม่สนใจนะ ประชาชนออกไปชุมนุมต้องเสียแรงเสียเงินเสียเวลา นะครับ มีความเสี่ยงต่างๆนานาต้องทนลำบากทนร้อนทนเหนื่อย เพื่อไปชุมนุมกันนะแต่ว่ารัฐบาลประเทศนี้นะไม่ได้ให้ความสนใจนะ เพราะถ้าการไปชุมนุมโดยสงบเนี่ย รัฐบาลก็มึงจะชุมนุมก็ชุมนุมไปกูไม่สนใจสักอย่างท้ายสุดประชาชนก็หมดแรงใช่ไหม ดังนั้นประชาชนก็ต้องเพิ่มความกดดัน ดังนั้นผมจึงมองเป็นเรื่องปกติมากที่การชุมนุมเรียกร้องอาจจะมีการแสดงออกทางสัญลักษณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเผา นะครับหรือว่าการ ปิดกั้นปิดล้อม จะไม่แห่ หรือ ทำอะไรก็ได้เพื่อจะกดดันให้รัฐบาลหันมาให้ความสนใจ กับเสียงเรียกร้องของประชาชน ผมไม่รู้สึกอะไรนะถ้าเกิดวันหนึ่งนะประชาชนออกไปชุมนุมเรียกร้องแล้วถูก ทางภาครัฐใช้กำลังเจ้าหน้าที่จัดการ สลายการชุมนุม ใช้กระบองทุบตีใช้แก๊สน้ำตายิงใส่หรือแม้กระทั่งใช้น้ำฉีดใส่ แล้วประชาชนโกรธแค้นทนไม่ไหวเอาหินขว้างใส่ หรือแม้กระทั่งเผารถ ของเจ้าหน้าที่ผมก็ไม่ใช่รู้สึกอะไรนะไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือสมบัติของประชาชน มันซื้อมาจากเงินภาษีนะ แต่พอวันหนึ่งมันถูกเอามาใช้ในการทำร้ายประชาชนเนี่ย ถ้าประชาชนจะเผามันทิ้งผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะ ใช่ไหมครับเพราะว่า มันก็เงินของเรานะแต่ว่ามันมาทำร้ายเราก็เผามันทิ้ง แล้วค่อยซื้อใหม่ก็ได้จริงไหมครับแต่การปล่อยอุปกรณ์พวกนี้นะ เอาไว้เนี่ยมันกลับมาทำร้ายประชาชนนะ แล้วในการที่คุณทำโพลสำรวจว่าประชาชน ออกไปทำร้ายทำลายทรัพย์สินของราชการนะครับ ผมว่าคุณไม่ค่อยให้ความเป็นธรรมกับผู้ชุมนุมเลยนะครับ ประชาชนไม่อยากทำร้ายทรัพย์สินของราชการหรอกครับ แต่ว่ามึงเอาทรัพย์สินเหล่านี้มาทำร้ายกูไงกูก็เลยต้องเผาไง ใช่ไหมครับเหมือนผมดูข่าวไอ้ช่องเนชั่วนะครับ ที่มัน พยายามประโคมข่าวว่าประชาชนไปทำร้ายรถควบคุมผู้ต้องขัง ก็ถามว่าเขามาชุมนุมดีๆมึงไปจับเขาขังอ่ะ ใช่ไหมครับ ไม่มีหมายจับไม่มีอะไรเลยอยู่ๆจับก็จับเนี่ยถามนี่ว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่าวะทั้งที่การชุมนุมเนี่ยครับ มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่ถูกประชาชนถูกจับกุมอ่ะ แล้วเอาไปขังไว้ในรถเนี่ย ใช่ไหมครับแล้วเมื่อประชาชนโกรธแค้นและอยากจะทำลายทุบกระจก นะหรือทุบรถผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะ ใช่ไหมครับ ถึงแม้มันจะเป็นทรัพย์สินราชการก็ช่างแม่งเลยครับ ซื้อใหม่ก็ได้แต่ถ้าปล่อยไว้มึงเอามาใช้ทำร้ายกูอ่ะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้สื่อชั่วนะครับมึงอย่าเสี่ยม ใช่ไหม มึงลองคิดดูนะว่าการที่ประชาชนออกไปชุมนุมประท้วงเรียกร้องนะ แต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองแถมยังถูกทำร้ายเนี่ย แล้วประชาชนโกรธแค้นนะครับ แล้วไปทำลายข้าวของบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยครับ แต่การปล่อยรัฐบาลชั่วๆให้บริหารประเทศแล้วแม่งทำประเทศเสียหายเป็นแสนแสนล้านนะ ผมว่าอันนี้แม่งน่าทุเรศกว่านะ แล้วสื่อทำไมมึงไม่พูดมันก็ว่ารัฐบาลเนี่ยแม่งบริหารประเทศล้มเหลว สร้างหนี้สร้างสิน ทำให้ประเทศเสียผลประโยชน์เป็นแสนแสนล้าน รัฐบาลผ่านภาษีไปเป็นล้านล้านบาทเนี่ยมึงไม่พูดถึง แต่ประชาชนเผารถ นะเผาป้าย ซึ่ง เป็นการแสดงออกเพื่อกดดันเนี่ยมึงเอาเป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับส้นตีนเลยเย็ดแม่ สื่อส้นตีนแบบนี้นะ เห็นไหม มึงต้องเจอกับกูนี่ไอ้เหี้ย ใช่ไหมครับ วันนี้ ประชาชนทำเหี้ยอะไรก็ผิดไปหมด เป็นเรื่องใหญ่ไปหมดเลยแต่สิ่งที่รัฐบาลทำทุกวันนี้มึงไม่มองเป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ แสดงว่ามึงเป็นสื่อเพื่ออะไรเพื่อการค้าเพื่อการพาณิชย์ มึงหวังอย่างเดียวคือได้เงินจากงบประมาณรัฐบาลนั่นเอง มึงไม่เคยสนใจเลยความรู้สึกประชาชนเลยนะ สื่อส้นตีนครับ เจอกูได้นะไอ้สัตว์ด่ากูบ้าง กูจะได้สวน แต่กูด่ามึงพวกมึงก็ไม่กล้าด่ากูอ่ะเพราะมึงกลัวกูใช่ไหม เออ แล้วถ้ามึงเจ๋งยิ่งด่ามาเลยกูไม่ว่าอะไรหรอกนะไอ้สื่อส้นตีนพวกนี้นะ ไอ้เหี้ยประชาชนทำเหี้ยอะไรก็ผิดไปหมด แต่มึงไม่ได้มองเลยว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยแม่งมาจากการยึดอำนาจ แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ